ธรรมกายเจดีย์มณีอนันต์จักรวาลอำนวยสุขทุกสถานตราบนิพพานถึงสุขแห่งธรรม มาเถิดท่านผู้ใจบุญ มาช่วยค้ำจุน พระพุทธศาสนา ร่วมกันสถาปนา มหาธรรมกาย เจดีย์ ธรรมกายเจดีย์ เจดีย์ตระการสถิตชั่วกาลนานมหาชนนับล้าน อัญชลีบูชา อู่แห่งทะเลบุญ อันกว้างใหญ่ นับไม่ถ้วนอสงไขย แก่ ผู้ได้สถาปนา